สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาเพื่อทำความเข้าใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เหมือนจะคุ้นเคยกันดี แต่ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่เสมอเลย คือเรื่องนวัตกรรมในแวดวงการศึกษาไทยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับศึกษานิเทศหรือสนแล้วก็คุณครูยุคใหม่ๆ เราก็มีข้อมูลจากการบรรยายเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรมมาเป็นแนวทางคุยกันวันนี้ค่ะ
ครับ จริงๆ เป้าหมายสำคัญเลยคือ อยากจะกลั่นออกมาให้เห็นภาพชัดๆ ว่า อะไรกันแน่ที่เรียกว่านวัตกรรมจริง ๆ ในบริบทการศึกษาบ้านเรานะครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนปกรายงานสวยๆ หรือทำซ้ำๆของเดิมที่เคยทำกันมา แต่ต้องมองลึกลงไปถึงกระบวนการสร้างมันขึ้นมา การนำเสนอ แล้วก็อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้งานนั้นๆ มันแบบว่าได้รับการยอมรับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ผู้ฟังได้นำไปคิดต่อยอดได้นะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าคำว่านวัตกรรมนี้บางทีเราก็ได้ยินบ่อยมาก จนเอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่แก่นแท้ของมันเลยดีกว่าค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนว่านวัตกรรมที่ดีจริง ๆ มันต้องมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญอยู่สัก 4 อย่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อย่างแรกเลยนะ คือความใหม่ new อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ไม่ใช่แค่การเอา PDCA หรือกระบวนการเดิม ๆ มาปรับเล็กน้อย เติมคำว่า plus หรือ neo เข้าไป แบบนั้นอาจจะยังไม่พอ หรือบางทีไปหยิบรูปแบบการนิเทศของท่านอื่นมาใช้เป๊ะ ๆ เลย โดยที่ไม่ได้พัฒนาให้มันต่างออกไปจริง ๆ อันนี้อาจจะยังไม่เรียกว่าใหม่ในความหมายนี้นะครับ
อืเหมือนกับว่าต้องสร้างอะไรที่มันไม่ได้มีอยู่เดิมจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ปรับหน้าตานิดนึงหน่อยๆ
แล้วอย่างที่ 2 คือความแตกต่าง differentiated อันนี้คือต้องมีจุดเด่น มีเอกลักษณ์ของตัวเองเหรอคะ ใช่ครับ หรืออาจจะมีการเพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่เดิม แบบว่ายังมีความหมายนะครับซึ่งคนอื่นเขามี 5 ขั้นตอน เราอาจจะพัฒนาจนตกผลึกออกมาเป็น 6 ขั้นตอนที่มันแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่าเดิม หรือมีการผสมผสานแนวคิดที่ยังไม่ค่อยมีใครทำทำให้เห็นความแตกต่างที่มันชัดเจน ไม่ใช่ต่างกันนิดเดียวครับ
แล้วแค่ใหม่กับต่างนี่พอหรือยังคะ
ยังครับ ยังไม่พอต้องดีกว่าเดิมด้วยครับ Better ด้วย คือมันต้องพิสูจน์ได้ว่า เออ มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้จริง หรือแก้ปัญหาที่ครูหรือนักเรียนกำลังเจออยู่เนี่ย ได้ดีกว่าวิธีเดิมๆ ที่เคยใช้กันมา และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องเหมาะสมกับบริบทด้วยนะครับ เช่น นวัตกรรมอันนี้อาจจะ work มากสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก บนดอยอะไรแบบนี้ ซึ่งโมเดลใหญ่ๆ ทั่วไปอาจจะใช้ไม่ได้ผลดีเท่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ใหม่ ต่าง ดีกว่าเดิม และสุดท้ายก็คือต้องเพิ่มมูลค่า value adding หมายถึงมันต้องสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจริง ๆ ทำให้ง่ายขึ้น ครูพัฒนาขึ้น หรือนักเรียนได้ทักษะตามเป้าหมายชัดเจน อย่างนี้ใช่ไหมคะ
หรือสร้างงานที่แทบไม่ต่างจากที่มีอยู่แล้ว อันนี้อาจจะไม่ถูกนับเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจในการประเมินเท่าไหร่ครับ ต้องมีการพัฒนาต่อยอดที่เห็นได้ชัดเจนจริง
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ พอเข้าใจแก่นของนวัตกรรมแบบนี้แล้ว บทบาทของสอนอยุคใหม่กับคุณครูที่ต้องทำผลงานตามข้อตกลง PA เนี่ย คงต้องปรับตัวกันน่าดูเลยนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมี AI เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นด้วย
ๆ แน่นอนครับสำหรับสอนอในยุค AI เนี่ย ข้อมูลที่เราดูกันมา ชี้ว่าต้องมีทักษะที่หลากหลายขึ้นเยอะเลย อย่างแรกเลยคือ ต้องมีคลังความรู้ แล้วก็วิธีสอนที่หลากหลายมาก ๆ หรือที่เรียกว่า interpedagogy คือสามารถหยิบยืม ประยุกต์ เทคนิคการสอนต่างๆ มาแนะนำครูได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ 2 คือ ต้องคล่องแคล่วเรื่องเครื่องมือดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ใช่แค่ใช้เป็น แต่ต้องใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการนิเทศจริง ๆ ครับ
อืม นอกจากการเป็นเหมือนคลังความรู้เคลื่อนที่กับเรียนดิจิตอลแล้วสอนอยุคใหม่ต้องมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อีกประเด็นที่สำคัญเลยนะครับ คือรูปแบบการนิเทศต้องเป็นระบบ systematic มากขึ้น อาจจะต้องมี flow chart ชัดเจน มีตาราง มีเครื่องมือ มีตัวชี้วัดผลลัพธ์ที่คาดหวัง ไม่ใช่แค่ไปเยี่ยมชมเฉยๆ แบบเดิมๆ แล้วก็ต้องมุ่งพัฒนาตัวแปรที่มันทันสมัยด้วย เช่น พวกสมรรถนะ competencies หรือความฉลาดรู้ literacy ต่างๆ ไม่ใช่เน้นแค่คะแนนสอบอย่างเดียวแล้ว
แล้ววิธีการนิเทศล่ะคะ ต้องปรับเปลี่ยนไหม
ก็ควรจะร่วมสมัยขึ้นครับ ควรใช้กระบวนการที่เน้นการพัฒนาจริง ๆ เช่น PLC ที่เราคุ้นเคยกันดี Professional Learning Community หรือการ coaching การเป็นพี่เลี้ยง mentoring ซึ่งมันเน้นการทำงานร่วมกัน และก็ดึงศักยภาพครูออกมาได้ดีกว่า
ฟังดูแล้วสอนอยุคใหม่นี่ต้องเก่งรอบด้านมากๆเลยนะคะ แล้วฝั่งคุณครูล่ะคะ โดยเฉพาะคุณครูที่ต้องส่งคลิปประเมิน PA เนี่ย มีคำแนะนำไหมคะว่า character การสอนแบบไหนถึงจะโดนใจกรรมการ หรือสะท้อนคุณภาพออกมาได้จริง
ครับ จากการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยสรุปออกมาเป็น character ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ 1 คือใช้สื่อหลากหลายทั้งดิจิทัล ทั้งของที่ทำมือเอง ผสมผสานกันไป 2 คือใช้คำถามกระตุ้นความคิด ชวนคิดชวนตอบ ไม่ใช่แค่ถามตอบผิวเผิน ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคำตอบนักเรียนด้วยนะครับ
ๆ เรื่องกิจกรรมกับการมีส่วนร่วมในห้องเรียนก็น่าจะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ควรมีกิจกรรมกลุ่ม แล้วครูต้องเข้าไปคลุกวงในจริง ๆ เข้าไปแนะนำแก้ไข ไม่ใช่ยืนดูอยู่ห่างๆนะครับ ต้องให้ feedback เชิงบวก ชมเชย สร้างกำลังใจให้นักเรียน แล้วที่สำคัญมากมากๆเลยคือ นักเรียนต้องได้ลงมือปฏิบัติจริง ไม่ใช่เน้นทำแต่ใบงานอย่างเดียว แล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนได้นำเสนอ แลกเปลี่ยนความรู้กันด้วย
แล้วก็มีอีกอย่างที่เหมือนจะถูกมองข้ามบ่อยๆ คืออะไรนะคะ
การบันทึกหลังสอนครับ ที่ต้องสะท้อนผลอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ไม่ใช่แค่เขียนว่าสอนดี เด็กเข้าใจ จบแบบนั้นไม่พอ แต่ต้องวิเคราะห์ได้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นไปตามที่เราออกแบบการสอน instructional design ไว้ไหม อย่างไร ถ้าทำได้ครบถ้วนแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้การประเมินสะท้อนคุณภาพที่แท้จริงได้ดีขึ้นมากเลย
เป็นแนวทางที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่ตัวนวัตกรรมเอง แหล่งข้อมูลบอกว่ามันเกิดขึ้นได้หลายด้านมากๆในโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่เรื่องการสอนอย่างเดียว
ใช่ครับ นวัตกรรมเนี่ยสามารถพัฒนาได้ครอบคลุมหลายมิติในโรงเรียนเลยครับ เช่น ด้านหลักสูตร อาจจะเป็นการสร้างหลักสูตรเฉพาะทางของโรงเรียนเองกำหนดมาตรฐานหรือตัวชี้วัดพิเศษขึ้นมา หรือออกแบบรายวิชาใหม่ๆ หน่วยบูรณาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่แตกต่างออกไป
อืมหืม
ด้านการสอนอันนี้ยอดฮิตเลย คือรูปแบบ วิธีการ เทคนิคการสอนใหม่ๆ ที่เราคิดขึ้นมา ด้านการเรียนรู้ด้วยตนเอง ก็อาจจะเป็นพวกชุดการเรียนรู้ เว็บไซต์ช่วยสอน หรือแม้แต่การจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนใหม่ๆ ด้านสื่อและเทคโนโลยี อันนี้ก็มาแรง พวก LMS แอปพลิเคชัน หรือคลังสื่อดิจิทัลต่างๆ ที่พัฒนาขึ้นเอง และก็สุดท้าย ด้านการวัดและประเมินผล เช่น การทำ e-portfolio การประเมินตามสภาพจริง หรือการประเมินฐานสมรรถนะ ก็ถือเป็นนวัตกรรมได้ครับ
โห มีพื้นที่ให้สร้างสรรค์เยอะมากจริง ๆ นะคะ ซึ่งสอนอเฮงก็สามารถนำนวัตกรรมของตัวเอง ไปช่วยกระตุ้นให้คุณครูสร้างนวัตกรรมในด้านต่างๆ เหล่านี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สน.สามารถเลือกโฟกัสได้เลย ว่าจะพัฒนานวัตกรรมเพื่อไปส่งเสริมครูในด้านไหนเป็นพิเศษ หรือจะพัฒนานวัตกรรมด้านการนิเทศของตัวเองก็ได้ครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำคือเรื่องชื่อเรื่องของนวัตกรรม เขาบอกว่าสำคัญกว่าที่เราคิดเยอะเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ชื่อเรื่องที่มันว้าว หรือฟังแล้ว เอ๊ะ น่าสนใจจังเนี่ย มันสร้างความประทับใจแรกหรือ first impression ได้ดีมาก ๆ เลยครับ บางทีชื่อดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ก่อนที่กรรมการจะไปอ่านเนื้อหาข้างในด้วยซ้ำนะครับ
แล้วพอจะมีเทคนิคในการตั้งชื่อให้มันว้าวบ้างไหมคะ
ครับ ในแหล่งข้อมูลก็แนะนำไว้หลายอย่างเหมือนกัน อาจจะลองใช้ AI ช่วยระดมสมองหาคำที่น่าสนใจก็ได้นะครับ เช่นคำที่สื่อถึงพลังอย่าง empowerment หรือความทันสมัย เช่น digital หรือการทำงานเชิงรุก proactive อะไรแบบนี้ หรืออาจจะตั้งชื่อที่บ่งบอกชัดเจนไปเลยว่า แก้ปัญหาอะไร เช่น การนิเทศเพื่อพัฒนาการสอน coding หรือรูปแบบการสอนทวิภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย อีกเทคนิคที่น่าสนใจคือใส่ชื่อทฤษฎี หรือแนวคิดสากลเข้าไปเลย เช่น การประยุกต์ใช้แนวคิดของโคบหรือไวกอสกี้อะไรแบบนี้ อันนี้จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือเชิงวิชาการได้ทันทีเลยครับ
อ๋อ การอ้างอิงทฤษฎีช่วยได้เยอะจริง ๆ นะคะ พูดถึงทฤษฎีแล้ว ในแหล่งข้อมูลก็มีตัวอย่างทฤษฎีที่น่าสนใจ ที่สอนอหรือคุณครูสามารถนำมาเป็นฐานในการพัฒนานวัตกรรมได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีหลายทฤษฎีเลยที่ถูกหยิบยกมา แต่ถ้าจะให้เลือกที่น่าสนใจ แล้วก็ดูจะนำไปปรับใช้ได้ง่าย ๆ อาจจะมีสัก 2-3 ตัวที่อยากแนะนำนะครับ อย่างแรกคือ Kolb's Experiential Learning Cycle หรือวงจรการเรียนรู้จากประสบการณ์ 4 ขั้น คือลงมือทำจริง สังเกตสะท้อนคิด สร้างเป็นหลักการแนวคิด แล้วก็ลองนำไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ ๆ อันนี้เอามาออกแบบกิจกรรมพัฒนาครู หรือกิจกรรมให้นักเรียนเรียนรู้ได้ดีมากเลยครับทำให้การเรียนรู้มันไม่น่าเบื่อ ไม่ใช่แค่ฟังบรรยาย
ค่ะ วงจรของโคบนี่คุ้นเคยอยู่ค่ะ
อีกอันคือ Vygotsky's Zone of Proximal Development ZPD แล้วก็แนวคิดเรื่อง scaffolding แนวคิดนี้บอกว่า เราควรช่วยเหลือนักเรียนในจุดที่เขาเกือบจะทำได้ด้วยตัวเองแล้ว โดยใช้นั่งร้านหรือตัวช่วยที่เหมาะสม เพื่อให้เขาก้าวข้ามไปถึงศักยภาพสูงสุดที่เขาควรจะทำได้ อันนี้เป็นหัวใจของการช่วยเหลือและส่งเสริมผู้เรียนเลยครับ
สองแนวคิดนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ มีอันอื่นอีกไหมคะที่น่าสนใจเป็นพิเศษ
อีกอันที่น่าสนใจมากในยุคนี้คือ Tomlinson's Differentiated Instruction ครับ หรือการสอนที่ตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียน คือเราต้องยอมรับว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทั้งความพร้อม ความสนใจ วิธีเรียนรู้มันต่างกันหมดเลย ครูจึงต้องออกแบบการสอนทั้งเนื้อหา กระบวนการและก็ผลงาน ให้มันหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์เด็กทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้ท้าทายครูมากๆนะครับ แต่ถ้าทำได้เนี่ยจะส่งผลดีกับนักเรียนมากๆเลย
การมีฐานทฤษฎีที่แข็งแรงนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ ช่วยให้นวัตกรรมของเรามันมีหลักการ ไม่ใช่แค่คิดทำขึ้นมาลอยๆ ทีนี้พอเรามีไอเดียมีทฤษฎีรองรับแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญคือกระบวนการวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ที่มักจะอยู่ในบทที่ 3 ของรายงาน อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่ต้องทำให้ดีมากๆ ใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ เพราะกระบวนการที่เป็นระบบแล้วก็น่าเชื่อถือเนี่ยจะทำให้นวัตกรรมของเรามันดูมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ และที่สำคัญมากๆเลยคือ ต้องทำอย่างโปร่งใส หลีกเลี่ยงการคัดลอกผลงานหรือ plagiarism โดยเด็ดขาด เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ประเมินเขาสามารถใช้ฐานข้อมูลอย่าง ThaiJO หรือ ThaiLIS ตรวจสอบได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังจริง ๆ
แล้วมีโมเดลการพัฒนาหรือ R&D โมเดลที่นิยมใช้กันแบบไหนบ้างคะ ที่พอจะเข้าใจง่ายๆหน่อย
จริง ๆ มีหลายโมเดลมากเลยครับ แต่ถ้าให้เข้าใจง่าย ๆ อาจจะนึกถึง ADDIE โมเดลที่มาจากสายเทคโนโลยีการศึกษา มี 5 ขั้นตอนหลักๆ คือ A Analysis คือวิเคราะห์ปัญหาความต้องการต่างๆ D Design คือออกแบบร่างนวัตกรรมของเรา D Development คือพัฒนาตัวนวัตกรรมจริง ๆ ขึ้นมาพร้อมกับตรวจสอบคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ พวก IOC อะไรแบบนี้ I implementation คือนำไปทดลองใช้จริง แล้วก็ E evaluation คือประเมินผล ซึ่งหัวใจคือการทำอย่างเป็นระบบในแต่ละขั้นครับ
ดูเป็นขั้นตอนที่สมเหตุสมผลดีค่ะ มีแบบอื่นอีกไหมคะ ที่อาจจะเน้นความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น
ถ้าต้องการสร้างอะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีมาก่อนเลย Design Thinking ก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมากครับ มี 5 ขั้นตอนเหมือนกัน แต่จะเน้นความเข้าใจผู้ใช้มากๆ คือ Empathize เข้าใจผู้ใช้หรือปัญหาอย่างลึกซึ้ง Define ระบุปัญหาให้ชัดเจน Ideate ระดมไอเดียเยอะๆ Prototype สร้างต้นแบบเร็วๆ ออกมาลอง แล้วก็ Test คือทดสอบกับผู้ใช้จริง มันจะวนซ้ำไปมาได้ เน้นการลองผิดลองถูกครับ เหมาะกับงานสร้างสรรค์
ไม่ว่าจะใช้โมเดลไหน หัวใจสำคัญก็คือความมีระบบและตรวจสอบได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และมีจุดสำคัญที่ต้องแยกแยะให้ชัดเจนนะครับ คือ 1. กระบวนการพัฒนานวัตกรรม เช่น ADDIE หรือ Design Thinking ที่เราใช้สร้างงานขึ้นมา 2. กรอบแนวคิดการวิจัย คือทฤษฎีที่เราใช้อ้างอิง ซึ่งมักจะอยู่ท้ายบทที่ 2 และ 3. กระบวนการของตัวนวัตกรรมเอง คือขั้นตอนในโมเดลที่เราสร้างขึ้น อันนี้ต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าแต่ละส่วนคืออะไร อย่าเอามาปนกันครับ
เข้าใจค่ะ ต้องแยกให้ออก ทีนี้มาถึงตัวผลผลิตที่เราสร้างขึ้น หรือที่เรียกว่ารูปแบบหรือโมเดลของนวัตกรรม อันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยทั่วไปแล้ว นวัตกรรมที่สอนอหรือครูสร้าง มักจะอยู่ในระดับรูปแบบหรือโมเดลนี่แหละครับ ซึ่งนิยามง่ายๆเลยนะ มันคือแบบแผนการทำงานที่มีเป้าหมายเฉพาะ มีขั้นตอนเฉพาะ และตั้งอยู่บนหลักการหรือความเชื่อเฉพาะของเรา ผู้ประเมินจะมองหาความเฉพาะตรงนี้แหละครับ ว่ามันต่างจากคนอื่นยังไง มีหลักการอะไรมารองรับ
แล้วองค์ประกอบหลักๆ ของโมเดลที่ดีที่กรรมการมักจะมองหาควรจะต้องมีอะไรบ้างคะ
จากข้อมูลที่เรามีแนะนำว่าควรมีอย่างน้อยๆ 6 องค์ประกอบครับ 1. หลักการแนวคิด Concept ต้องบอกได้ว่าโมเดลนี้ยืนอยู่บนฐานคิดอะไร ทฤษฎีไหนหรือความเชื่ออะไร 2. วัตถุประสงค์ Objectives ต้องชัดเจนว่าต้องการพัฒนาอะไรในใคร 3. กระบวนการขั้นตอน process steps อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย มักจะมีชื่อย่อเท่ๆ หรือ acronym แต่ข้อแนะนำคือควรใช้คำกริยา verb ขึ้นต้นในแต่ละขั้นตอน และหลีกเลี่ยงชื่อย่อที่ไม่สื่อความหมายสากล เช่นชื่อย่อโรงเรียน หรือชื่อเฉพาะที่ไม่คุ้นเคย
อ๋อ ใช้ verb จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับ 4. การนำไปใช้แอปพลิเคชัน ต้องอธิบายว่าจะเอาไปใช้จริงเมื่อไหร่ อย่างไรกับใคร อาจจะมีตารางประกอบก็ได้ 5. การประเมินผล evaluation จะวัดผลตามวัตถุประสงค์ได้อย่างไร ด้วยเครื่องมืออะไรบ้าง และ 6. ปัจจัยความสำเร็จ success factors ต้องบอกได้ว่าเงื่อนไขอะไรบ้างที่จะทำให้โมเดลนี้มัน work มันได้ผลดี
ฟังดูครบถ้วนดีจังเลยค่ะ มีตัวอย่างไหมคะ อย่างเช่น Apple Model ที่พูดถึงในแหล่งข้อมูล
ใช่ครับ Apple Model ที่ยกตัวอย่างมา ย่อมาจาก Analyzing Participating Planning Leading Evaluating จะเห็นว่าใช้ verb ขึ้นต้นทั้งหมดทำให้เข้าใจง่ายว่าแต่ละขั้นต้องทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็มีการอ้างอิงทฤษฎีมาสนับสนุนด้วย เช่น ของ Stufflebeam หรือ Stake นอกจากนี้การออกแบบภาพนำเสนอหรือ Visual ของโมเดลก็สำคัญนะครับ ควรจะดูง่ายๆ สื่อสารได้ชัดเจน ซึ่งบางทีแบบเส้นตรงหรือ linear อาจจะเข้าใจง่ายกว่าแบบวงกลมที่มันซับซ้อนมากๆครับ
องค์ประกอบครบถ้วนนำเสนอชัดเจนเข้าใจง่าย ทีนี้มาถึงด่านสุดท้ายแล้วคือการนำเสนอผลลัพธ์ ว่านวัตกรรมของเรามัน work จริง ๆ มันได้ผลจริง ๆทำอย่างไรให้ผลงานของเราดูน่าเชื่อถือ แล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนคะ
มีหลักการสำคัญอยู่ไม่กี่ข้อครับ ที่ควรจะจำไว้ 1. คือต้องตรงตามวัตถุประสงค์ บอกว่าจะพัฒนาครูก็ต้องโชว์ผลที่ครู ถ้าบอกจะพัฒนาเด็กก็ต้องโชว์ผลที่เด็ก อย่าหลงประเด็นไปเรื่องอื่น 2. คือต้องแสดงพัฒนาการ อันนี้สำคัญมาก ต้องเปรียบเทียบให้เห็นความเปลี่ยนแปลง เช่น คะแนนก่อนหลังเทียบกัน เทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน หรือวัดหลาย ๆ ครั้งให้เห็นแนวโน้มก็ได้ อาจใช้ค่าสถิติง่าย ๆ อย่างร้อยละความก้าวหน้า หรือเกณฑ์ index ก็ได้ครับ
การใช้ข้อมูลก็สำคัญใช่ไหมคะ ต้องมีทั้งตัวเลขทั้งคำอธิบายประกอบกัน
ถูกต้องครับ ควรใช้ข้อมูลแบบผสมผสานนะครับ คือมีทั้งข้อมูลเชิงปริมาณ พวกคะแนนสถิติต่างๆ แล้วก็ข้อมูลเชิงคุณภาพ เช่นการสัมภาษณ์ การสังเกตผลงานนักเรียนมาสนับสนุนซึ่งกันและกัน ควรมีกราฟหรืออินโฟกราฟิกสวยๆ ช่วยให้เห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นด้วย และที่สำคัญมากๆ คือ ข้อมูลทั้งสองส่วนนี้ต้องสอดคล้องกันนะครับ ไม่ใช่คะแนนบอกว่าปานกลาง แต่ไปเขียนบรรยายว่าเลิศเลอแบบนี้มันดูไม่น่าเชื่อถือเลย
มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ในการแสดงผลให้มันดูลึกมากขึ้น
การระบุตัวแปรตามให้ละเอียดครับ เช่น ถ้าเราวัดความคิดสร้างสรรค์ ก็ไม่ควรวัดแค่คะแนนรวมอย่างเดียว แต่ควรแยกองค์ประกอบย่อยออกมาเลย เช่น ความคิดริเริ่ม ความคิดคล่อง ความคิดยืดหยุ่น ความคิดละเอียดละออตามทฤษฎี การแตกองค์ประกอบแบบนี้จะโชว์ว่าเราเข้าใจสิ่งที่เราวัดจริง ๆ นะครับ การใช้กราฟใยแมงมุมหรือ Spider Web ก็ช่วยนำเสนอผลแบบนี้ได้ดีมากเลย
สรุปก็คือต้องวัดผลให้ตรงจุด แสดงให้เห็นพัฒนาการ ใช้ข้อมูลผสมผสานที่สอดคล้องกัน แล้วก็วิเคราะห์ให้ลึกซึ้งบ่อยไหมคะที่สอนอหรือคุณครูควรจะระวังเป็นพิเศษจากประสบการณ์ หรือข้อมูลที่อาจารย์ได้รวบรวมมา
ครับ มีหลายจุดเลยที่มักจะพลาดกันบ่อยๆ นะครับ สรุปสั้นๆ ได้ประมาณนี้ครับ 1. คือหัวข้อซ้ำซากทำเรื่องที่คนอื่นทำเยอะแล้ว ไม่มีความแปลกใหม่ ไม่น่าสนใจ 2. คือความไม่สอดคล้องกัน เช่น ชื่อเรื่องไม่ตรงกับกระบวนการ หรือกระบวนการที่ทำไปมันไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการวัดจริง ๆ 3. คือใช้ทฤษฎีผิด หรือตีความทฤษฎีผิดพลาด หรือเอามาใช้แบบไม่เข้าใจจริง ๆ 4. คือการลอกเลียนผลงาน อันนี้ร้ายแรงมาก แล้วก็อย่างที่บอกตรวจสอบได้ง่ายขึ้นเยอะ 5. คือวัดผลผิวเผิน วัดผลไม่ตรงจุด หรือวัดแบบง่ายๆ ที่ไม่เห็นพัฒนาการที่แท้จริง และ 6. คือนำเสนอขัดแย้งกันเอง ข้อมูลเชิงปริมาณ กับข้อมูลเชิงคุณภาพ ไปคนละทาง แบบนี้ก็ไม่ดีครับ
ในทุกรายละเอียดจริง ๆ
ใช่ครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับว่า การพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ย แม้ว่าเราจะต้องมีหลักการ มีระบบ มีทฤษฎีรองรับเพื่อความน่าเชื่อถือต่างๆ นานา แต่ก็อย่าลืมใส่ความเป็นตัวตน และก็ความคิดสร้างสรรค์ของเราเข้าไปด้วยนะครับคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่า เราทำตามขั้นตอนครบหรือไม่ แต่อาจจะเป็นว่าเราจะปรับใช้องค์ความรู้เหล่านี้ให้เข้ากับบริบทเฉพาะของโรงเรียนและนักเรียนของเราได้อย่างไร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อให้ผ่านการประเมินไปเท่านั้น การหาจุดสมดุลระหว่างกรอบที่เป็นสากล กับบริบทที่เป็นจริงของเรานี่แหละครับ คือความท้าทายที่แท้จริง
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องนวัตกรรมทางการศึกษาในวันนี้ ขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากนะคะ
ยินดีครับ